พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า พระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรโปรดให้พระมหาอุปราชานำทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาอีกครั้ง โดยเกณฑ์กองทัพสามเมืองคือทัพกรุงหงสาวดีมีพระมหาอุปราชาเป็นจอมทัพยกนำมาก่อนเข้ามาทางด่านเจดีย์สามองค์ตามด้วยทัพเมืองแปรและทัพเมืองตองอู ที่จะยกเข้ามาทางด่านแม่ละเมารวมจำนวนคน สองแสนสี่หมื่น คน และให้พระเจ้าเชียงใหม่ยกทัพมาสมทบด้วยอีกทัพหนึ่ง ครั้งนั้นสมเด็จพระนเรศวรดำริว่าต้องชิงตีทัพพระมหาอุปราชาให้แตกเสียก่อนที่ทัพอื่นจะยกมาสมทบ จึงโปรดให้พระยาศรีไสยนรงค์ยกทัพหน้าไปเตรียมรับข้าศึกที่ตำบลหนองสาหร่ายแขวงเมืองสุพรรณบุรี ฝ่ายพระมหาอุปราชาก็ยกทัพมาตั้งอยู่ที่ตำบลตระพังตรุ ห่างจากหนองสาหร่ายระยะทางสามวัน เมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงทราบว่าข้าศึกยกเข้ามาแล้วก็เสด็จจากพระนครพร้อมด้วยสมเด็จพระเอกาทศรสยกทัพหลวงจำนวนคนหนึ่งแสนคนไปตั้งที่ตำบลหนองสาหร่ายทรงจัดเตรียมทัพรับข้าศึกและให้ทัพหน้าของพระยาศรีไสยนรงค์รุกออกไปตั้งที่ตำบลดอนระฆัง ขณะเดียวกันพระมหาอุปราชาก็เร่งยกทัพหงสาวดีมาจากตำบลตระพังตรุ หมายเอากำลังที่มากกว่าเข้าตีทัพอยุธยาให้แตกเสียทีเดียว เมื่อยกทัพมาไม่นานก็ได้ปะทะกับทัพหน้าของพระยาศรีไสยนรงค์แล้วรุกไล่มา สมเด็จพระนเรศวรทรงนำทัพหลวงที่ตั้งอยู่ณตำบลหนองสาหร่ายกระหน่ำรับรุกเกิดการรบพุ่งโกลาหลกันในวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ซึ่งสมเด็จพระนเรศวรได้ทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะเด็ดขาดเหนือพระมหาอุปราชา กองทัพข้าศึกทั้งมวลจึงล่าถอยกลับไปนับแต่นั้นหงสาวดีก็มิได้ยกทัพมารุกรานอยุธยาอีกเลย